อ่าเดี๋ยวจะบอกว่า รัฐบาลไทยงวดเนี้ย ลองดูเลขนี้ไว้นะ ศูนย์แปด เจ็ด ใช่ค่ะแล้วแต่ดวงอย่างว่าแหละเนี่ยถึงบอกว่าวันนี้ทุกคนต้องอัดนะอัดรัฐบาลจีนใครที่อยู่ในกลุ่มอะลองอัดเลขเน็ตดูรัฐบาลจีนน่ะแตกบนล่างเลยสองแปดสี่เก้า สองแปดเก้าสี่อะ แตกบนล่างเลยแตกรูดด้วย ทูบตอนนี้น่าจะเหลือแต่ทูบไม่ไข่ค่ะเพราะว่าเน็ตมาอุบลเน็ตรอเน็ตรอให้ อ่าทางโรงงานส่งทูบมาอยู่นะคะเพราะว่าทูบอะเน็ตต้อง มันรัดคิวไม่ได้อะ ต้องขอเขาก่อนแหละ อาจารย์เนตไปอ่างานงานไหว้ครูอาจารย์ยอดมาแล้วเขาให้ทูบมาทูบหนึ่งดอกอะเดี๋ยวจะลองจุดดูนะว่ามันจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเนตจะ เดี๋ยวเนตจะให้ทุกคน
ในกาแฟ เรื่องไหนกินเฮา
โอ้ยสุดปังค่ะ ปังที่สุดในโลกเลย
เหล้ากับเขาจีนกับแตกบนล่าง
ไลฟ์เล่ากับข่าวจ้า ถือกันเบิร์ดทีบจีนซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวเนตให้เอ้ยจีนซื้อได้ที่ไหนวะ
ซื้อได้ที่เพจพี่ค่ะ
เพจเพจยังก่อนเดี๋ยวให้ดูเพจ
เลขเด็ด อ่า
ให้เบิ้งเพจเพจนี้นะ
สอบถามได้ครับ
อ่าสอบถามได้ที่เพจนี้นะคะ นี่ค่ะ เพจนี้ค่ะ
อ่าแคปหน้าจอเลยจ้า
ในห้องแม่นลินมีแนวทางจีนเน็ตอยู่บ่มีนะ
มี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 
จีนจีนน้อยอ่ะ น้อยบนเน้นค่ะเน้นจีน
นี่นี่ของคอยเขาเนี่ย เมืองเมือง สองเก้าแปดสี่เป็นยังไง
แปดเก้าสี่
นี่เด้สองแปดเก้าสี่บางทีละเขาวัตถุโต
จะเบิ้งของข่อยวันนี้
ของเจ้ามันสลับก็คอย
ใช่
ของเจ้า
ของเจ้าใส่อาย
นี่ โอ้ยของเจ้ามันสลับนี่เห็นบ่ มันออกของเจ้ามันแปดสอง
อ๋อของเจ้ามันออกตรงๆว่าสันซะ
ว้ายสี่ตัวเนาะ
เออสนะกูโหลดสัน ขอบคุณเจ็ดครับเจ็ดแปด คอยฟันว่าเอ่ยเนตมาบอกศูนย์เก้าเจ็ดแปดในบทลางเลยเอาขึ้นไปขินบอกอย่างน้ำโม
โอ้คือว่าอะไรผ่าสีไม่ยอม
อีหลีอาย
มาอ้อมอ้อมไม่กินเนี่ย
เจ็ดเทียนกฐินเนาะต้องบอกเลข
เมียนอยู่ นี่นี่คอยเสียอายคอยจุดทูบเลขให้มูเจ้าเนี่ย เขาก็สิงงเนาะไปบ้านพุ่นแล้วก็มาบ้านพี่เขาก็เลยสิงงว่าประจักจิไป อันน้องข้าประจักจิมาอุบล แลดูว่าคนจะมาสักลายกับพี่ยอดเยอะนะ
ไปเขาฟันหอดเขาโอ้ยงำเขาอยู่
<laughs> รอคือเกา
ไปเขาฟันเขาว่าเอียงก็เลขบอกเลขสามตัวเองปลาที่เหียนเนี่ยเนี่ย
<laughs> เหียนอีหลีเอา
คือเหียนแท้
ให้จีนทุกวันค่ะจีนให้ทุกวัน จีนให้ซุมือแกงหน่อไม้อาหารอีสานสุดปัง
แบบพี่ แบบพี่
ใครสนใจลิปแป้งธูปหรือว่า อะไรเนี่ย ใครฟ้อนให้ดู
ลูกมานี่มานี่น้องแพนเค้กมานี่มานี่มานี่ ลูกอย่าทำป้าเสียหน้านะ
<laughs> สำนักพยัคฆ์นารีอะเซียนอะ
สองสามสี่ใช่ไหมลูก อย่าทำป้าเสียหน้านะ
<laughs> แพนเค้กให้เลขสองสามสี่แล้ว ถ้ารัฐบาลไทยออกสองสามสี่เฮ็ดจังใดนี่สิบ่ได้ผูกผ้าบ่สำนักสิบ่แตกบ่อ้าย
บ่เคยอั่นบ่เคยเห็นเด็กคนแตกเธอแต่เกิดมา
ให้เลขตรงไผ ปู
เดี๋ยวสั่น
ซื้อเจ็ดแปดเน็ตว่ามาเก่าเลยได้สามตัวสุดปังเลยอุ้ยพี่โอนปังมาก
ปู เลขไหนเอาหันนี่ เล่าวันจันทร์มาสามตัวตรง
หมูเจ้านี่เนาะ
ว่าจะพลาด แล้วบอกผมเหมือน
โอเคค่ะทุกคนขอให้ปังๆนะคะรัฐบาลไทยเจอกันค่ะ
แล้วบอกผม ที่แรกแล้วบอกอย่างนี้ผมได้